Beauty Expert Plus.
เอาละคุณผู้ชมคะช่วง Expert วันนี้นะคะเราจะมีการแต่งหน้านะคะซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นเทคนิคพิเศษ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเป็น อะไรที่แบบว่าทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่าอันเนี้ยนะคะสามารถใช้เองได้ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นในลักษณะที่รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องชอบมากๆเลยทีเดียวค่ะ กับการที่แทนที่เราจะเอานิ้วมือเนี่ยแตะรองพื้นแล้วก็มาเกลี่ยกันหน้า
ยิ้มด้วยดีมาก
หรือว่าเอาแปรงเนี่ยมาแตะรองพื้นเกลี่ยกันหน้า อันนี้ไม่ต้องในนี้มีอุปกรณ์ในเรื่องของการทำให้การลงรองพื้นของคุณเนี่ยนะเรียบเนียนมากไปกว่าเดิม จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอต้อนรับค่ะคุณปิงนะคะ Graftobian Professional Makeup Artist นะคะ Ambassador in HD 2012 ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่มาสวัสดี
่ะ
อ่ะต้องถามก่อนลงรองพื้นครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นต่างจากที่เราเห็นอย่างไรกันบ้างคะ
ครับ ครับพี่มา อ่าฮะตัวเนี้ยนะครับพี่มาก็คือเราสามารถลงตัวที่เป็น คอนซีลเลอร์ตัวที่เป็นเนื้อครีมไปก่อนหนึ่งรอบเบา
อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะอันนี้เนี่ยก็คือ corrector หรือเอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆก็คือคอนซีลเลอร์
ค่ะ
ๆครับ
ไว้ปกปิดนะฮะอันนี้เอาไว้ปกปิดก่อนนะนั่นก็จะมีโทนสีไล่กันไปตั้งแต่สีเข้มนะมาถึงสีอ่อนนะฮะคนไหนที่มีผิวอ่อนๆนะฮะสีผิวแบบคนอย่างบ้านเราก็น่าจะเป็นอันนี้ก็น่าจะพอหรือไม่ก็น่าจะเป็นอันนี้ก็น่าจะพอนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบคนผิวเข้มแบบนิโกรก็ว่ากันไปเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ใช้เป็น
อย่างนี้ก็
shading ได้ด้วยครับพี่มา
แล้วก็อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าคนผิวอ่อนนะใช้อย่างนี้ นะฮะแล้วพอหลังจากที่ ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้อันนี้เป็น shading แรงเงาได้นะลักษณะแบบครีมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเราต้องลงก่อนถ้าสมมุติว่าการใช้คอนซีลเลอร์ลงเนี่ยก็คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ จุดด่างดำริ้วรอยใช่ไหมก็ต้องกลบแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีล่ะ
ใช่ครับพี่มา ก็สามารถใช้แอร์บั d ได้เลยครับพี่มา
โอเคตอนนี้เราก็จะมีลักษณะของการทำให้ดูนิดนึงก่อนนะคะว่าการที่เราจะลงส่วนที่
มองบนนิดนึง
ช่วยแก้ไขปกปิดข้อบกพร่องไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำใต้ตานะใช่ไหม
ใช่ครับพี่มา
แล้วก็ จุดด่างดำ นะเราก็ลงไปก่อนแต่ลงเฉพาะจุดได้เนาะ
ได้ครับพี่มาอย่างถ้าเป็นรอยคล้ำใต้ตาเนี่ยจะมีตัวนี้โดยเฉพาะเลยที่เป็น palette สี
อ่ะ เดี๋ยวรอยคล้ำใต้ตาเดี๋ยวนะฮะน้องเขาบอกว่ามีอันนี้
ใช่ครับ อ่าฮะ
คุณผู้ชม
ถ้าใต้ตาคล้ำเป็นออกม่วงนะครับเราจะใช้ตัวสีเนื้อผสมกับตัวสีเหลืองเพื่อใช้
อ่ะ
อืม
คู่สีตรงข้ามในการหักล้าง
อ๋อหักล้างกันไป
เพราะฉะนั้นจะเบาบางแล้วก็ปิดได้เนียน
อ่าฮะ
นะครับถ้าใต้ตาออกแดงๆช้ำๆเราใช้สีเนื้อผสมกับสีเขียว
ฮะฮะ ฮะ อ๋อเนื้อกับเขียว
ใช่ครับเป็นคู่สีตรงข้ามก็จะหักล้างสีแดงออกไป
อืม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแต่งหน้าแบบ HD Makeup ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันคืออะไรคะจริงๆแล้ว
ณปัจจุบันเนี่ยครับวงการ ละครหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยเริ่มที่จะต้องใช้กล้องที่ตัวมีคุณภาพสูงมากๆ
ค่ะ ความละเอียดสูงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
High def high def
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
High definition
การที่เราจะใช้ makeup เนี่ยถ้าเป็น
อ่ะช้าๆนะอย่าเพิ่งเร็ว
makeup ตัวที่หนามากเนี่ย ก็จะ ทำให้ เห็นริ้วรอยหรือว่าเห็นแป้งเห็นต่างๆได้ชัดเจนนะครับพี่มาใช่ครับ
ชัดเจนมากจนเกินไป นะฮะ
ตัวนี้จะทำให้บางเนียนแล้วก็ clean ไปกับผิวมากๆจนบางมากๆจนกล้อง HD เนี่ย
ดูไม่รู้ว่าแต่งใช่ไหมคะ
ครับดูว่าแต่งน้อยมากๆครับ
อืม
แต่ว่าเรียบเนียน
แล้วเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ถูกต้องครับพี่มา
ถูกไหมคะดังนั้นเราจึงต้องใช้ airbrush อ่ะให้คุณผู้ชมดูอันนี้ก่อนนิดนึง
ได้ครับ
นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวช้าๆช้าๆมาตรงนี้ก่อนใจเย็นๆโอเคอันนี้ก็คือตัวที่จะเป็น airbrush
ครับผม อ่าฮะ ตัวแอร์บัต ใช่ครับอันนี้คือตัวปั๊มลม
เนาะมันก็จะมี อันนี้ปั๊มลมก็จะมีมอนิเตอร์อย่างนี้อ่ะงงงงงงงเฮ้ยกระโหลกเรียงงง
<laughs>
อ่ะมาดูพร้อมๆกันนะมันก็จะมีเครื่องตรงนี้นะเป็นมอนิเตอร์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะคะเพื่อที่จะส่งลม นะไปดันให้กับ
ตัวรองพื้น
ตัวรองไอตัวเครื่องเนี้ย brush เนี่ยนะแปรงอันเนี้ย
ครับผม
ดันออกไปนะฮะเพื่อจะให้เนื้อครีมซึ่งเราจะมีเนื้อครีมอันนี้
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นคล้ายๆเป็นน้ำๆใช่ไหม
ใช่ครับต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นครับพี่มา
อ่ะช้าๆใจเย็นๆช้าๆใจเย็นๆอ่ะอย่างนี้ช้าๆใจเย็นๆเดี๋ยวคุณผู้ชมฉันต้องการให้คุณผู้ชมเคลียร์จะได้ชัดเจนเห็นเนี่ยมีอย่างเงี้ยใช้อย่างนี้ถูกไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ครับ เพราะว่ารองพื้นทั่วไปจะข้นเกินไปครับ
นะคะดังนั้นคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะคะถ้าสมมติคุณผู้ชมจะใช้ในลักษณะของ airbrush อย่างเงี้ยคุณจะใช้รองพื้นที่เป็นเนื้อครีมเหนียวๆไม่ได้
ถูกต้องครับ
คุณต้องใช้อย่างเป็นน้ำอย่างเงี้ยของ HD เท่านั้นนะคะที่จะนำไปใช้นี่เราก็ต้องมีหลายโทนสีคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้เยอะมากครับพี่มา
คะ เนี่ยเยอะแยะมากเลยเนี่ยนะอ่ะหลายโทนสีอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็มีเดี๋ยวนะสีเข้มขึ้นไปหน่อยสีอย่างงี้ก็มีอ่ะนี่นะ สีออกอย่างงี้ก็มี
เป็นบัตร
อ
เป็น brush อันนี้
ได้เลยครับ
ืม
เป็นแก้มได้ไหม
ได้เลยครับพี่มาถูก
ค่ะ
ไฮโซ
ต้องครับ
เลย
ก็ดีนะแล้วมีนี่สีเข้มๆอย่างนี้
เป็น contour shading เลยครับ
อย่างเงี้ย shading งี้ก็มีแต่ว่าเราเลือกให้เข้ากับสีผิวของนางแบบอย่างนี้ ถูกไหมคะ
ถูกครับ
เราก็จึงเทลงไป
ครับ
นะช้าๆอ่ะกล้องจับดูดีๆนะคะ
ใช้ประมาณสัก8 ถึง 10หยดนะครับ
8 ถึง 10 หยดต้องเขย่าก่อนไหม
ถูกต้องครับต้องเขย่าก่อนครับ
ทุกครั้งต้องเขย่าก่อน8ถึง 10หยดนะคะใส่ลงไป
ถูกต้องครับพี่มา
and then เสร็จแล้ว
อ่าฮะ แต่แล้วเราก็จะเปิดตัวปั๊มลมนะครับ
เปิดตัวปั๊มลงให้มัน
มอเตอร์
ถูกต้องใช่ครับ
ทำงาน แล้วเราก็
เสร็จแล้วเราก็หลับตานะคะ
สเปร ย์ brushing
สเปรย์ลงไป
แล้วก็ ใช่ครับ
ไอโซ โอ้ย
อ่ะถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย airbrush หรือการแต่งหน้าแบบ HD เนี่ยมาเพราะว่ากล้องที่แบบว่าเป็น high def มากขึ้นแต่จริงๆแล้วสมัยก่อนเขาใช้
ใช่ครับ
airbrush กันหรือเปล่าคะ
มีมาในอเมริกากว่า80ปีแล้วครับ
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่า
นานแล้วนะ
เริ่มที่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับเรื่อง เป็นเรื่องแรกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆ
ค่อยๆมา
นำเข้ามาใช้อย่างเต็มตัวในวงการแฟชั่นโชว์ในวงการเมืองไทยเนี่ยจริงๆอาจตอนนี้นำเข้ามาเป็นทางการแล้วครับอยู่ที่เซนนะครับ
แต่ว่าเมืองไทยตอนนี้
อืมอันนี้เป็นทางการแล้วนะ
ค่ะ
เป็นทางการแล้วครับพี่มา
เมื่อก่อนจริงๆมันก็มีมาแล้วอะแต่ว่าต้องซื้อตามต่างประเทศนี่ลงตรง body ได้ด้วย
ได้ด้วยครับพี่มา
ไฮโซ สนใจไหม
มา <laughs> สังเกตนะคะว่าไม่มีคำว่าเป็นคราบสักนิดเลย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเนาะ
คือเบาบาง
เออเรียบเนียนเลยเนาะ
แล้วก็หลังจาก
ขอบอกนะ
สมมุติว่าพี่ม้าแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถ touch up ได้ด้วยครับโดยไม่เป็นคราบ
อืม
อ๋
เลย
อืมทัชอัพโดยไม่เป็นคราบ
อ
ถูกต้องครับหลับตา
เลย
มีความสุขนะคะเหมือนได้ทำแบบว่าน้ำแร่ลง
นะครับ <laughs>
อื
บนใบหน้า
ใช่ครับ
ม
เบา
เย็นแล้วก็สบายหน้าแล้วก็เบาบางมากๆเลยครับ
อืม
ๆคนทำก็ happy นะคะเหมือนมีของเล่น
อ่ะดูแล้วน่าสนใจต้องขอบอกว่าวันนี้นะคะทางกรา
กัสโทเบียนครับ
ฟโทเบียนนะคะมีของมาฝากคุณผู้ชมค่ะที่ส่ง SMS กันเข้ามานะคะกราฟโทเบียนนะอ่ะนี่ให้
<laughs> อันนี้ เป็นกระเป๋าน่ารักหนึ่งใบแล้วก็ข้างในมีอะไรนะ
มีอะไรอ่ะ
อ๋ออ
อย่าบอกนะว่ามี airbrush ฉันจะส่งก่อนคีนแรกเลย
ม <laughs> เขาเรียกว่ามี skincare นะคะซีรีส์นะคะตัวนี้ด้วย แล้วมีอะไรอีกนะ โอ้มี brusher ด้วยนะคะ power brush ค่ะ
อือหือ
สีน่ารักมากนะคะตามด้วยโหมีสองอย่างเลยมีลิปสติกค่ะ เป็นแบบว่าของ HD เลย
อ่ะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เร็วๆเดี๋ยวไม่จบตรงนี้เอ
ไอส่ง SMS เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่จบ
ออ่ะเดี๋ยวจะจับดูเออ มันแห้งไปเลยนะ
ใช่ครับพี่มา
ไม่ต้องเกลี่ยอีกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเกลี่ยของมันเองนะมันจะเนียนของมันเองเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ก็จะเป็น
น้องคุณน้องใส่อะไรลงไปอีกแล้ว
ตัวนี้จะเป็น
แก้ม
สีแก้มเลยครับพี่มาครับ
เออเลิศไฮโซ
แล้วมันเนียนมากเลย
อ่าดูนะใจเย็นๆโอ้ยไฮโซ
เรามาดูกันค่ะ
เห็นไหมครับพี่มา
แก้มแดงระเรื่อขึ้นมาแล้
เออละเลือ
<laughs> อ่
ว
ละเลือไฮโซอ่ะ
า
ดูมีเลือดฝาดเบาๆนะคะ
อืมโอ้ยไฮโซอ่ะ
<laughs>
โอ้ยไฮโซอ่ะ
เห็นไหมครับพี่มาก็จะเริ่มมีสีปุ๊บขึ้นมา
โอเคค่ะ
จริงๆเราตื่นเช้ามาแล้วบรัชอันนี้นิดนึงนะวันเบาๆนี่แบบว่าสวยมาก
ได้ ได้ perfect
ใช่ครับ
อ่าฮะหลังจากนั้นเราก็ลงแป้งทับ
อ่าใช่ครับพี่มา
อุ๊ย อ๋อเพื่อให้ฝุ่นออก
อืม
ใช่ครับ
นะคะ
ก็ลงแป้งทับโอเค
เบาๆเลยครับตัวนี้แป้งก็ไม่ต้องลงเยอะเลยครับพี่มา
อืมอืมอืม
ค่ะ หมายความว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Graftobian เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบส่วนผสมที่ต้องใช้กับบรัชอย่างเดียว
ใช่ครับ มีทุกตัวเหมือน
มี
makeup ทั่วไปครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้อย่างตัวที่นำมาให้พี่ม้าด้วยเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Elevation ตัวเนี้ยที่ทาจะเห็นว่าในวงการฮอลลีวูดเนี่ยบางครั้งเนี่ยดารา
ค่ะ
จะมีอายุเยอะแล้วนะครับพี่ม้าแ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ต่พอทาปุ๊บเนี่ยปุ๊บมันจะมีริ้วรอยปุ๊บมันจะยกขึ้นไปเลย
มันจะยกเลยเหรอ
อืม
จริงครับพี่ม้า
ไอตัวบำรุงเมื่อกี้ที่อยู่ในนี้
ไฮโซ
ถูกต้องถูกต้อง
ป่ะคะ
ไฮโซ
ครับถูกต้องครับ
พี่ไม้อยากจับไหมคะอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรแล้วนะ
อืม
<laughs>
<laughs> ตัวนี้เนี่ยตอนแรกปิงก็ไม่เชื่อนึกว่ามีแต่ในทีวีอะครับพี่ม้า
ค่ะ
ฮะ
พอวันนั้นลองได้ test กับนางแบบลองทาครึ่งหน้าเฮ้ยขึ้นจริง
มันเหมือน magic นะ
ขึ้นจริง
ขึ้นจริงครับขึ้นจริง
เออเออ
อุ้ยแต่ละคืออันนี้แค่ลงแบบว่าแป้งเขาเรียกว่าแป้งฝุ่นนะคะเบาๆนะคะ
เปรี้ยว
ใช่ครับ
อืม
ก็ดูเรียบเนียนมากเขาแอบจับเบาๆนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เห็นไหมเนียนจริงๆ
อืมอืมโอเคโอเค
happy เวอร์นะคะต้องใช้คำนี้เลย
work มากๆอันนี้เราก็เคลียร์เพื่อที่จะให้แป้งตัวเนื้อแป้งมันเรียบเนียนนะครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้คนที่แบบว่ามีปัญหา บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะปิดหมดไหมเดี๋ยวต้องขอบอกว่าเราใช้คอนซีลเลอร์ก่อน
ถูกต้องครับพี่มา
นะเราใช้ตัวที่อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำใต้ตา
ค่ะ
นะที่มีอยู่เป็นเนื้อครีมก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จึง
ค่ะ
ใช้ตัว airbrush
ใช้ airbrush เนี่ยลงไป ละค่ะเดี๋ยวต้องขอบอกว่าฉันจะขอ เป็นเจ้าของหนึ่งชิ้นเลยแน่นอน
ยินดีเลยครับพี่มา
จริงๆเนี่ยอยากมีมาตั้งนานแล้วนะแต่ก็แบบว่าด้วยความที่แบบเอ้ยขี้เกียจจะต้องไปซื้อต่างประเทศมาหิวมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหม
ค่ะ
รองพื้นเนี่ยโอเคครั้งแรกซื้อมา พอถ้ามันหมดแล้วทำไงอะชีวิต
ถูกต้องครับ
โอ้ต้องแบบต่างประเทศอีก
อ่ะ
ยุงหลัง
นึกออกไหมมันเพราะว่ามันรองพื้นมันจำเป็นต้องใช้ในลักษณะแบบนี้ตอนนี้ถ้าในบ้านเรามีแล้วก็ยิ่งง่ายเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันก็มีแบบว่าวัตถุดิบไว้ให้ใช้ได้อย่างง่ายดายนะเลยทีเดียวอ่ะ อันนี้ดีมากๆแล้วต้องขอบอกว่า
เอาละตอนนี้ก็เริ่มมีสันจมูกเพิ่มขึ้นมา
มีการเมคอัพ ขึ้นมาบ้าง
เห็นไหมสังเกตในกล้องนี้สันเพิ่มขึ้น
นี่ก็มี shading ด้วยเรียบร้อย
ใช่ครับพี่มา
ใช่ไหมคะ
เราใช้เป็นตัว airbrush ก็ได้หรือจะใช้เป็นตัว
สี shading ก็สวยนะ
foundation ตัวนี้ก็ได้ครับ
ขอบอกว่าสี shading สวยเนาะ
โอ้แล้วสีเยอะมากครับพี่มาตัว
อ่า
พี่นะ
แป้งเราสีเยอะจริง
ผ่านที่เคาน์เตอร์นะพี่นะมองเคยเข้าไป
<laughs>
ในเคาน์เตอร์ทีหนึ่งละ
ครับ
แต่ว่าวันนั้นมีเวลาน้อยแบบว่าชอบมากเพราะว่าเคยได้ยิน Grafobia มานานมากแล้วก็เห็นมานานมากๆเลยทีเดียว
ใช่ครับถ้าพี่มาเพราะว่าพี่มาเนี่ยเป็นผู้นำอยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ยพี่มาจะต้องรู้จักตัวนี้มากใช่ครับ
โอเค รู้แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้มีเวลาเลือกตอนนี้เริ่มมีเวลาเลือกแล้วได้โอเคแล้วเดี๋ยวจะต้องจัดการ
ฮะ
หมดทั้งเซ็ต
ยินดี ยินดีเลยครับพี่มา
<laughs> นี่อะไรอ่ะ